สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นหากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะหากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปจะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้นะคะแม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่องหัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลังวันนี้ใช้ไพ่ชุด Decentral Tarot และ To Love Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติมอาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดอายุของคุณและเขาหรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่หากใครที่มีข้อมูลตรงในส่วนนี้เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน ธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู และธาตุลมราศีกุมเมถุนตุล ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 4 5 6 8 9 10 11 17 71 19 และ 91 วันที่เกี่ยวข้องวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันศุกร์และวันอาทิตย์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง King of Swords พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่ตัดสินใจแล้ว อยากจะจริงจังชัดเจนในความสัมพันธ์นี้กับคุณ เขาจะไม่นิ่งเฉย ไม่นิ่งเงียบ ไม่ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอีกต่อไป เขารู้คำตอบที่แน่ชัดในหัวใจว่าเขารักคุณ และรักคุณเพียงคนเดียว หากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ มีเหตุผลอื่นปัจจัยอื่นที่ทำให้เขายังไม่สามารถชัดเจนกับคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวเลือกอื่น คนคุยคนอื่น คู่เดิม เรื่องหน้าที่การงานที่ยุ่งมากเหลือเกิน นะ หรือเพราะตัวเขาเองยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะรัก ทุกสาเหตุที่ทำให้คุณตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน กำลังจะจบสิ้น เพราะเขาชัดเจนในใจ ว่าจะมี take action ในความสัมพันธ์นี้กับคุณ Ten of Pentacles สิ่งที่เขาจะทำเป็นความรักที่จริงจังหนักแน่นมากๆ 10 เหรียญเนี่ยคิดไปถึงเรื่องการแต่งงานเป็นครอบครัว ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เขามีความมั่นคงมากๆในความรักความรู้สึกที่มีต่อคุณตอนนี้ ตัวของเขาเองรู้แล้วว่าคุณมีค่ามากมายกับชีวิตจิตใจของเขา ใครที่รักเขาดีกับเขามากกว่าคุณไม่มีอีกแล้ว 10 คะแนนก็ให้ 10 คะแนนเต็ม คุณเท่านั้น ดีเลิศประเสริฐศรีหนึ่งเดียวในหัวใจ ดีที่สุดในทุกเรื่องทุกด้าน ความรักของคุณที่คุณทำให้เขา พลังงานวันนี้เขารู้ดีแล้ว ว่าเขาไม่อาจจะหาได้จากใครอื่น และเขาเนี่ยก็จะต้องมี take action ให้ความจริงจังชัดเจน ให้ความยุติธรรมคืนกลับกับคุณบ้าง ให้พลังงานความรักเท่าเทียม มีเกณฑ์อย่างมากในการกลับมาครั้งนี้ จะพาคุณไปพบเจอญาติพี่น้องครอบครัวของเขา ไปพบเจอสังคมเพื่อนฝูงของเขา เปิดตัวอย่างเป็นทางการ เข้าหาคุณแบบที่เปิดเผยหัวใจชัดเจน ไม่มีแอบซ่อนปิดบังสิ่งใด เข้าหาคุณแบบที่รุกหนักมาก เพราะใครคนนี้เขาต้องการความรักจากคุณ เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ Six of Swords สถานการณ์ทุกอย่างกำลังจะผ่านพ้น สิ่งเดิมๆ ความทุกข์ ความเครียด ความนิ่งเฉย ทุกอย่างจะรุดหน้าก้าวหน้า เขาจะทำให้เหตุการณ์ทุกอย่างคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใครคนนี้มีพลังงานคนทางไกลอยู่ห่างไกลจากคุณ เขากำลังวางแผนเตรียมการที่จะเดินทางมาหาคุณ ความห่างไกลกำลังจะสิ้นสุด เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณได้รับรู้อย่างชัดเจน ว่าเขาเนี่ยกำลังจะจีบคุณ เขาจะทำให้คุณรู้ว่าเขาต้องการคุณ จะเข้าหาคุณอย่างชัดเจน จะรุกหนักมาก Page of Cups เขาจะมาสารภาพรัก จะมามอบหัวใจ จะมาบอกให้คุณรู้ ให้คุณเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงภายในใจ ที่เขาไม่เคยพูด ไม่เคยแสดงออกอย่างจริงจังชัดเจนเลย ไปไหนไม่รอดแล้วคนคนนี้นะ มีแต่คุณอยู่ในหัวจิตหัวใจของเขาเท่านั้น พลังงานใครคนนี้ อาจเป็นคนที่อายุแตกต่างจากคุณ เด็กมากกว่าคุณมาก หรืออายุมากกว่าคุณมาก หากอายุไล่เลี่ยใกล้เคียงกัน ใครคนนี้มีนิสัยที่เป็นเด็กๆ ก่อนหน้านี้ผุบๆโผล่ๆความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณไม่สามารถเลยที่จะมองเห็นอนาคตกับความสัมพันธ์ที่จริงจังของเขาได้ The Hermit สถานการณ์ตอนนี้คุณกับเขานิ่งเงียบ ห่างเหินห่างไกล ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร แต่ตัวเขาเองส่องสื่อโซเชียลคุณหนักมาก ส่องตลอดเวลา และก็ทบทวนความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ในความนิ่งเงียบนั้น กลับเกิดแสงสว่าง มีสติปัญญา มีทางออก มีคำตอบที่ชัดเจนในใจ ว่าคุณคือคนที่ใช่ มีแสงสว่างที่จะนำทางและบอกเขาว่า การปฏิบัติจากนี้ไปเขาจะต้อง take action กับคุณแล้ว ถ้าหากเขานิ่งเงียบนิ่งเฉยไป เขาอาจจะต้องสูญเสียคุณหรือหมดโอกาสในการเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้ The Sun เขาจะไม่นิ่งเงียบอีกต่อไป เขาจะไล่ล่าเข้าหาคุณแบบรุกหนักมาก จีบคุณแบบที่คุณเนี่ยจะตกใจหรือเขินอายไปเลย มีคำพูดที่หวานหอมหรือมีการกระทำนะที่ทำให้คุณอ่อนระทวยใจฟู คุณจะมีความสุขมากๆกับการเข้าหาครั้งนี้ เขาจะจีบคุณแบบที่คุณไม่ต้องมีคำถามอีกต่อไป ว่าชอบคุณไหมรักคุณไหม รู้สึกกับคุณอย่างไร คุณจะหมดคำถามและข้อสงสัย แสงสว่างคือคำตอบที่ชัดเจนในใจ เขาจะทำให้คุณรับดูได้ถึงความรักที่ชัดเจนของเขา ใครคนนี้เขาต้องการความรักจากคุณ ต้องการอยากจะเป็นครอบครัว อยากจะผูกพันผูกมัดกับคุณ ไม่ได้มาเล่นๆ มาด้วยพลังงานที่จริงจังมากๆ Two of Cups คุณสองคนเป็นคู่แท้กัน เป็นเนื้อคู่จากอดีตชาติหรือมีคำสัญญาร่วมกันจากอดีต คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน ไม่ว่าจะต้องเจอเหตุการณ์ใดก็ตาม ที่ทำให้นิ่งเงียบนิ่งเฉยกันไป คนคนนี้เขาไม่อาจต้านทานต่อโชคชะตาและพลังงานของจักรวาลได้ เขาจะต้องกลับมา ไล่ล่าจีบคุณแบบรุกหนักเพื่อให้ได้ความรักจากคุณ เพื่อให้ได้สถานภาพคนรัก เป็นคู่ครองคู่ชีวิตกับคุณ Eight of Swords เพราะก่อนหน้านี้ ในวันที่คุณนิ่งเงียบไป ในวันที่ต่างคนต่างอยู่ เขาไม่ได้มีความสุขใจเลย ยิ่งคุณเดินหันหลังห่างไกลไปมากเพียงใด กลับกลายเป็นเขาที่มืดแปดด้าน ไม่สามารถจะ move on จากคุณ เหมือนเป็นพันธนาการที่ตรึงเขาไว้ผูกเขาเอาไว้อย่างแน่นหนา ให้ตัวเขาไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงคุณได้ ไม่อาจที่จะตัดจบตัดใจจากคุณได้ ความเครียดความทุกข์ทรมานนี้ จึงเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาตัดสินใจเข้ามาในความสัมพันธ์อย่างชัดเจน King of Cups ใครคนนี้เขารักคุณมาก สิ่งใดก็ตามที่คุณเคยลงทุนลงแรงไป คำพูดการกระทำที่ดีใดๆที่เคยสื่อสารความรักจากคุณ เขาซาบซึ้งใจ เขาเห็นคุณค่า เขาอยากจะตอบแทน ความรักความดีของคุณ ด้วยความรักที่มั่นคงชัดเจน ความรักที่มากมาย มากจนคุณอาจจะรับไม่ไหวในเวลาอันรวดเร็ว คนคนนี้เขาจะรุกหนักมากๆในความสัมพันธ์ หรือไล่ล่าคุณตามติดชีวิตคุณ ตามตื้อคุณตามง้อคุณหนักมาก นะจะมามอบหัวใจ ยัดเยียดหัวใจเขาเนี่ยรับไปสักที จะให้จนกว่าจะรับ จะยื่นให้จนกว่าจะยอม คบหากัน เป็นแฟนกัน จะเป็นเช่นนั้นเลย นะพลังงานความรักที่รุนแรง เพราะเขารู้แล้วว่า ความรักจากคุณคือสิ่งที่เขาต้องการอย่างมาก Nine of Swords เขาจะเข้าหาคุณแบบที่กล้าบ้าบิ่น คำพูดใดการกระทำใดที่คุณไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยิน จะได้ยินแล้ว คำพูดที่จะทำให้คุณใจฟู หรือคุณอาจจะกลัวเข้าไปเลยก็ได้ นะ เอ๊ะ กินยาไม่เขย่าขวดหรือเปล่า ทำไมอาการหนัก ทำไมกล้าพูดขนาดนี้ กล้าแสดงความรักชัดเจนขนาดนี้ เขาไม่กลัวอะไรแล้ว เขาจะลุย เขาจะไล่ล่าความรักจากคุณ เขาจะให้คุณยอมคบหากับเขา ให้คุณจริงจังกับเขา สิ่งเดียวที่เขากลัว คือการสูญเสียคุณ คือการที่จะไม่ได้โอกาสจากคุณ ต่อไปจากนี้ จะไม่มีเหตุผลใดที่ทำให้เขานิ่งเงียบนิ่งเฉยอีกต่อไป Four of Cups เพราะในเวลาที่ชีวิตเขาไม่มีคุณ เขาเจ็บปวดทุกข์ทรมาน กินไม่ได้นอนไม่หลับ อยู่กับความรู้สึกว่าเป็นคนไร้ค่า ว่าคุณไม่รักแล้ว เขาไม่อาจที่จะกอดเก็บ ความเศร้าความทุกข์ ความเหงาโดดเดี่ยวนี้ได้อีกต่อไปแล้ว โดยที่ตัวเขาเองจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกอย่าง เป็นฝ่ายไล่ล่า เป็นฝ่ายเข้าหาคุณ เป็นฝ่ายรุกหนักในความสัมพันธ์ จะมามอบความรักนะไพ่ยื่นถ้วยหลายใบมากๆนะเกิดขึ้น จะให้ความรักคุณเนี่ย จนกว่าคุณจะรับ จะไม่มีวันหยุด จะไม่มีการยอมแพ้ ความเสียใจนี้มากมายจริงๆในวันที่รู้สึกสูญเสียคุณ เพราะความรู้สึกที่เจ็บปวดนี้มากมายจริงๆในวันที่ไม่มีคุณ สิ่งนี้จะเป็น take action อย่างรวดเร็ว เป็นพลังงานความรักอย่างแรงกล้าจากเขา Ace of Pentacles เขาจริงจัง หนักแน่น มั่นคง อยากที่จะเป็นครอบครัวกับคุณ อยากเป็นทองแผ่นเดียวกัน เขาจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขอบอุ่นหัวใจ เขาจะ support คุณในทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งความรักที่มั่นคงจริงจังชัดเจน ทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทอง เขาจะเข้ามาอุปถัมภ์เลี้ยงดู จะทำหน้าที่คนรักอย่างดีที่สุด ให้คุณรู้สึกมั่นคงมั่นใจ ให้คุณให้ความรัก ให้คุณให้โอกาส ให้คุณยอมไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับเขา Two of Swords คนคนนี้มีพลังงานคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ การที่เฝ้ารอคอยคิดถึงคุณจากที่ทางไกล ทรมานจิตใจเหลือเกิน ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลสุดทวีปซีกโลก เขาจะทำให้ความห่างไกลนี้สิ้นสุดจบลง จะให้คุณกับเขาได้ยืนเคียงข้างกัน อยู่เคียงข้างกัน เป็นคู่ครองคู่ชีวิต อยากอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่า ถือไม้เท้ากันไปคนละอัน นะ และคุณเองเนี่ย คือความหวังความฝัน โลกที่กว้างใหญ่สุดท้ายอยู่ในมือเขาได้ หมายความว่าสิ่งใดก็ตาม ที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ทั้งความห่างไกล ทั้งความไม่เข้าใจ ทุกอย่างจะชัดเจน เขาจะจัดการ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้สมหวังให้ได้ Five of Swords บางเคสบางกรณีเป็นพลังงานคนที่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันกับคุณ คุณเสียใจ คุณเจ็บปวด เขาจะกลับเข้ามาอย่างกล้าหาญที่จะยอมรับผิด กลับเข้ามาขอโทษ กลับเข้ามาพูดถึงการแก้ไข หรือสิ่งที่เขาจะเปลี่ยนแปลง ไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันอีก จะมาปรับความเข้าใจ นะ สิ่งนี้เป็นความผิดแล้วก็เจ็บปวดมาก ทุกวันนี้เมื่อเขาคิดถึงเหตุการณ์ที่ทะเลาะกับคุณ หรือคำพูดที่ไม่ดี ที่ทำให้คุณน้อยใจเสียใจไม่รักษาน้ำใจ หัวใจเขาสมองเขาเนี่ยทุกข์เครียดมากๆ เมื่อคิดถึงเหตุการณ์ที่ทำร้ายจิตใจคุณในวันนั้น The High Priestess เขาวางแผนและคิดสิ่งต่างๆไว้มากมายเกี่ยวกับคุณ อีกไม่นานเขาจะมี Take Action เขาจะกลับเข้ามาไล่ล่า จีบคุณแบบรุกหนักมาก สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือความรักจากคุณ คือการได้สถานะเป็นแฟน เป็นคู่รักคู่ครองคู่ชีวิต และตอนนี้เขาหลงคุณคลั่งคุณหนักมาก คุณดูดีขึ้น คุณสวยขึ้น คุณหล่อขึ้น คุณมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา ไม่อาจที่จะทำให้เขาเนี่ยละสายตา ละหัวใจจากความคิดถึงคุณได้เลย The Star คุณเหมือนผู้หญิงในฝัน เหมือนผู้ชายในฝัน ที่เขารอคอยตามหามาทั้งชีวิต รูปร่างหน้าตาถูกใจ นิสัยสิ่งต่างๆที่เป็นคุณ ถูกใจเหลือเกิน เขาให้ค่าคุณ เขาให้เกียรติคุณ นะ แล้วเขามองว่าตัวคุณมีเสน่ห์มากๆ เป็นเหมือนแม่ดวงดาว พ่อดวงดาว นะ พลาวแสงอยู่กลางท้องฟ้า เขาเนี่ยเหมือนเจ้านกตัวนี้ อยากกลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสาร อยากกลับมาใกล้แม่ดวงดาวของเขา ห่างไกลไม่ไหว ต่อให้ก่อนหน้านี้มีอิสรภาพจากกันไกลเพียงใดก็จะต้องกลับมา ปรับเปลี่ยนพลังงานให้สมดุล ความรักที่มีแผนในอนาคตที่ดีร่วมกัน Five of Pentacles ในขณะเวลาที่ชีวิตเขาไม่มีคุณ เขาได้คำตอบที่ชัดเจนอย่างมากแล้ว ว่าเขาเจ็บปวดมาก เขาทุกข์ทรมานจิตใจ เขานิ่งเงียบต่อไปไม่ไหว ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลาง โดดเดี่ยวอ้างว้างเหน็บหนาว ทุกอย่างจะต้องสิ้นสุด สิ้นสุดความอดทนที่จะต้องรอคอยคุณอยู่ในความนิ่งเงียบ ต่อไปจากนี้จะเป็นเขาที่จะมี take action นะเนี่ย คนสองคนที่เขาร้องไห้ เขาเจ็บปวดมากแล้วกับความรู้สึกที่คุณทิ้งเขาไป หรือรู้สึกเหมือนจะสูญเสียคุณไปจริงๆ นะ เขาจะกลับมาเพื่อเข้าหาคุณ เพื่อจีบคุณ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจน แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขาจะไล่ล่าเข้าหาคุณแบบรุกหนัก เขาต้องการความรักจากคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Soulmate เนื้อคู่ ก็เป็นคู่กัน เป็นคู่แท้กันด้วย ยังไงก็จะต้องได้ครองคู่ อย่างไรคุณก็จะให้โอกาสรับรักเขา สิ่งที่เขาต้องการคือความรักจากคุณ แน่นอนว่าคุณจะให้ความรักและไปต่อในความสัมพันธ์นี้ จะได้เคียงข้างครองคู่กัน ความรักที่สุขสดใสสวยงามกำลังจะเกิดขึ้น เพราะคุณสองคนเป็นเนื้อคู่ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขีดเขียนโชคชะตาและเส้นทางเอาไว้ให้เดินทางร่วมกัน Maturity วุฒิภาวะ ในขณะเวลาที่ชีวิตเขาไม่มีคุณ เขาเติบโตขึ้นมาก เขาตื่นรู้ได้ในหลายสิ่งหลายอย่าง จากนิสัยที่เป็นเด็กๆ เอาแต่ใจตัวเอง ทำอะไรไม่เคยนึกถึงความรู้สึกนึกคิดของคุณ ไม่เคยรับผิดชอบหัวใจคุณได้เลย แต่ในวันที่นิ่งเงียบกันไป ในวันที่ชีวิตเขาไม่มีคุณ เขาได้เรียนรู้จากความเจ็บปวด ได้เรียนรู้จากความคิดถึง และสุดท้ายเขาสามารถเรียนรู้ได้ เปลี่ยนแปลงพลังงาน เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีวุฒิภาวะ ความเป็นผู้นำ ความเป็นคนรักที่ดี ที่จะคอยดูแลปกป้องคุณได้ ที่จะนำพาความรักนี้ให้สุขสมหวังได้ Creativity ความคิดสร้างสรรค์ เขาวางแผนการในหัวสมองเขามากมายหลายสิ่ง อยากเดินทางมาหาคุณ อยากพาคุณเดินทางท่องเที่ยว ไปดูท้องฟ้าที่สวยงามนะ หรือพาคุณเนี่ยไปบ้านเมืองเขา ไปประเทศเขา จังหวัดเขานะ ไปพบเจอญาติพี่น้องของเขา เส้นทางอันยาวไกล ที่เขาวางแผนว่าจะต้องมีคุณอยู่เคียงข้าง สิ่งนี้นะเขาจะทำให้เกิดขึ้น เขาจะทำให้คุณรู้ว่าการเข้าหาคุณครั้งนี้ เขาต้องการความรักจากคุณจริงๆ Commitment พันธะผูกพันหรือความมุ่งมั่น เขาจริงจังมากๆนะ เขาจะรุกหนักมากๆในความสัมพันธ์นะ จะไล่ล่าตามหาหัวใจคุณให้ได้ความรักจากคุณให้ได้ และเขานี่แหละจะมามีพันธะผูกพัน ผูกมัดกับคุณทั้งตัวและหัวใจ อยากให้คุณเป็นของเขาคนเดียว จะผูกมัดคุณด้วยการแต่งงาน การจดทะเบียนสมรส การย้ายมาอยู่ด้วยกัน การเป่าประกาศบอกสังคมและโลกใบนี้ ว่าคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กัน คบหากัน The Distorted Masculine ความเป็นชายที่บิดเบี้ยว หมายความว่าคนนี้เขาขาดขาดเกินเกินความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ทำแต่งานเวลาหนึ่งวันเนี่ยไม่เคยคิดเรื่องคุณ ไม่เคยมีเวลาให้คุณ คิดถึงแต่เรื่องตัวเองนะเรื่องหาเงินชีวิตเขาอะไม่ได้มีความสำคัญเรื่องความรักเลย แต่ในวันนี้เขาได้รู้แล้ว ว่าชีวิตเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ เพราะคุณเนี่ยแหละเป็นแสงสว่างของเขา ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องจัดสรรเวลาในชีวิตใหม่ เพื่อจะทุ่มเทเพื่อความรัก เพื่อจะให้เวลากับคุณอย่างจริงจัง อยากมาทำหน้าที่ให้สมศักดิ์ศรี ให้สมความเป็นชายชาตรี เพื่อที่จะดูแลปกป้องคุณ ทำให้คุณมีความสุขทั้งตัวและหัวใจ ชิวรี่ อัศวิน โอ้ ไพ่ ตอบกันดีดีนะ จากเป็นผู้ชายที่บิดเบี้ยวยุ่งเหยิง อลวนอลเวงกับชีวิตตัวเองอ่ะ เขาจะเข้ามาแบบอกผายไหล่ผึ่ง ประหนึ่งเป็นอัศวิน ขี่ม้ามาหาคุณพร้อมช่อดอกไม้สีชมพู มันแสดงออกในความรักอย่างชัดเจนจริงจัง เปิดเผย แล้วก็จะรุกหนักมากๆ ทำทุกวิถีทางให้ได้ครอบครองหัวใจของคุณ Intimacy ความใกล้ชิด เขาอยากอยู่ใกล้ชิดคุณ เขาคิดถึงคุณหนักมาก เขาทนไม่ไหวแล้ว อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มากๆแล้ว คุณอาจจะตกใจนะเมื่อเขาทักมาแล้วก็ชวนคุณออกเดท หรือชวนคุณไปนอนค้างอ้างแรมไปเที่ยวต่างจังหวัด เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะจ๊ะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาผูกมัดคุณนะจะได้สถานภาพ การเป็นคู่รักคู่สามีภรรยา เขาไม่อยากจากไม่อยากห่างคุณไปไหนอีกแล้ว เขาต้องการความรักของคุณอย่างมาก อยากอยู่ใกล้ชิดกันตลอดเวลา และคนนี้เมื่อเข้ามาชัดเจนเนี่ยจะเสพติดคุณมากนะ จะติดการสัมผัส ติดการแสดงออกในความรักต่อคุณ Love รัก โอ้โห พลังงานวันนี้ดีมากเลยอะ ใครคนนี้เขารักคุณมาก รักมากๆ แบบที่จะยอมเปลี่ยนแปลงข้อเสียของตัวเองในหลายสิ่งหลายอย่าง น่าจะไล่ล่าคุณสุดความสามารถ จะจีบคุณแบบรุกหนักมาก ขอเพียงเขาเนี่ยได้ความรักจากคุณ ให้ความรักกับเขาอีกครั้งเถิด หันหน้ามาสนใจใส่ใจ เคียงข้างกันไป นะ เป็นคู่ครองคู่ชีวิตกับเขาเถิด อ่ะ แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ